โอกาสให้กับเรา เราก็ปฏิบัติไป เอาเอา แล้วแต่นะครับทุกคนนะครับเราไม่ได้เสแสร้งทุกคน ครอบไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงจะขึ้นยังไงก็ไม่รู้ นะครับ เอาทำบุญหรือยังครับทำบุญหรือยัง เน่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 เสื้อแดงเข้ามานี่ทำบุญยังชำระนี่เออมาชำระก่อนมาชำระก่อนนะครับนั่นแหละนั่นแหละเออขอบคุณครับอนุโมทนาสาธุนั่นอันนี้คือชำระ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครที่ยังไม่ครอบจะครอบก็มาครอบนะครับเราจะให้เวลาท่านอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ครอบครูนะครับ เชิญเลยนะครับ รูปหลวงปู่ทอง ขาวดำเลยสองมานะครับ เอาเชิญเลยครับ ไอ้หนูมาอย่าลังเลไม่ต้องอาย มาได้ครับมาได้ไม่ต้องอายครับ เพื่อเราจะได้ มันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปครอบไว้เพื่อเราจะได้ ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเรามันไม่เป็นไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิ่งไม่ดีก็จะได้ออกจากตัวเราไปจะมีแต่สิ่งดีๆขึ้นมานะ เอ้ย ยกขายกขายกขาลอยไว้อ้าวโอเค เอายกขาลอยไว้อ้าวโอเคสาธุสาธุสาธุพอแล้วพอแล้วไป เอาไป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 พอแล้วว่ากลับเลยฮะ เอาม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 า มาได้สิ่งไม่ดีมันจะได้ออก มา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  สาธุสาธุเอาพอครับพอครับพอไปแล้วมามามาสาธุ บางคนว่าพอครอบเศียรแล้วทำไมไม่มีแบบนี้มีครับ ทุกคนมีหมดแล้วครับ แต่นี่ว่าจิตใจเราแข็งจิตใจเราอ่อนเราปฏิบัติยังไงนะครับ เชิญเลย แต่ขนาดเด็กก็ยังครอบเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมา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  มานี่มามาเอเอจิตตังปิยังมะมะนะมะพะทะมาเร็ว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 ทุกคนไหลมาเทมา เอาสาธุสาธุสาธุเอาเชิญเลยครับ ไปอ่ะ เอามาเร็วหนุ่มๆเนี่ยมันต้องลังเลมาเลยเลยครับไม่มีอะไรเราไม่ได้เป็นการแสดงนะแล้วแต่ความนับถือครูบาอาจารย์เรานะครับสิ่งไม่ดีก็จะได้ออกไปจากตัว เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ข้างในหมดหรือยังครับข้างใน ลูกศิษย์ ประเสริฐใจรอบเปล่า เอาเขาเชิญโยมแกอีกรอบหนึ่งครับ อ่าไปพูดอีกรอบนึงก็ได้ เอาเชิญเลยครับดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะอืม ก็ยังครับ เอามามา ชอบมายังครับครูบาอาจารย์ลูกกำลังรอท่านอยู่นะครับ หมดหรือยังครับหมดหรือยังครับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับ เอา